ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยค่ะว่าแป้งฝุ่นของ Tiny Makeup เนี่ยต่างจากแป้งฝุ่นในท้องตลาดยังไงนะคะ ความละเอียดของแป้ง Tiny นะคะเพียง สิบ ไมครอนนะคะ ในขณะที่แป้งฝุ่นทั่วๆไปนะคะอยู่ที่ สี่สิบสี่ ไมครอน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเปิดกระป๋องแป้งของครูออกมานะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ บางครั้งเปิดกล่องออกมาเนี่ยทางโรงงานแจ้งเลยค่ะว่ามันจะมีความเป็นฝุ่น เพราะว่าด้วยเนื้อแป้งของเราที่เป็นฝุ่นละเอียดมากนะคะ เทปมันไม่สามารถปิดอยู่นะคะ เวลาเปิดกล่องออกมาก็อาจจะมีฝุ่นเกาะอยู่บ้าง แป้งฝุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสง หรือเราเรียกว่า translucent ไม่มีสีค่ะ มีความโปร่งแสง สามารถกลืนได้กับหลายเฉดผิว มีลักษณะเนื้อที่บางเบาค่ะ มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ ทำให้ผิวดูเรียบเนียนนะคะ สามารถช่วยเบลอรูขุมขนได้ค่ะ จุดเด่นของแป้งฝุ่นของไทนี่มี texture ที่ละเอียดมากค่ะ ครูเองเนี่ยใช้แป้งฝุ่นมาหลายตัวนะคะ ในฐานะช่างแต่งหน้าเนี่ยถามว่าทำไมถึงต้องละเอียด เพราะว่าความละเอียดของแป้งเนี่ยเวลาที่เราแตะแป้งสัมผัสไปบนหน้าเนี่ยมันจะไม่เห็นความเป็นแป้งเลยพูดง่ายๆก็คือมันให้ความแบบเนียนกลืนไปกับผิวเลยนะคะ ก็คือเปรียบเสมือนแบบเราลงรองพื้นแล้วเหมือนไม่เซ็ตแป้งนั่นเองค่ะ อีกอันนึงที่ภูมิใจนำเสนอเลยนะคะ ก็คือสารสกัดที่เราใช้นะคะ เราใช้สารสกัดจากดอกคาโมไมล์เยอรมันนะคะ ซึ่งมีสารตัวที่ชื่อว่าอัลฟาไบซาโบลอน จุดเด่นของเขาก็คือให้ความชุ่มชื้นนะคะ บำรุงตั้งแต่ผิวชั้นนอกซึมไปถึงผิวชั้นในด้วย ดังนั้นเวลาใช้แป้งฝุ่นของไทนี่แล้วเนี่ยรับรองเลยว่าผิวจะดูชุ่มชื้นนะคะ ตลอดทั้งวันไม่ดูแห้งนะคะ ในขณะเดียวกันแป้งของเราก็ไม่มันแล้วก็ไม่เงา ใช้แป้งตัวนี้แล้วเนี่ยจะไม่ทำให้เกิดอาการแพ้นะคะ ลดผื่นแดง หลังจากที่แต่งหน้าลงรองพื้นลงคุชชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำเลยค่ะว่าเซตแป้งฝุ่นจะทำให้ผิวเนี่ยดูเป็นธรรมชาติ สอง เมคอัพไม่ไหลเยิ้ม ช่วยเบลอรูขุมขน ให้ความเรียบเนียน ลดการระคายเคืองการอักเสบต่างๆ และยังแถมช่วยบำรุงไปในตัวด้วยค่ะ